มันต้องหั่นออก
บ่ายมันจะใหญ่เกินไปว่าไรดิ
เอ้ยสิน่าน่ะ
เอาแต่ว่าหั่นจะเฮ็ดจอนใหญ่เลยได้มันหั่นสุก เพิ่นเซียนอยู่แล้ว นี่เอา
พอดีหลายอย่าง
ใส่ละพาน ขี้ริ้วมีบ่อยู่นี่
เก็บใส่ข้างล่าง
ไป ย่างเนี่ยเฮาเอาขนาดใดล่ะแม่ตู้
<laughs>
ขนาดใดจักตัวโลใส่มัน
ส่วนมากอะ3 ตัวโล อันนี้
3 ตัวโล
อันนี้3 ตัวโล4 ตัวโลนี่อันนี้มันตัวน้อยมันเป็นปลาดุกนา
อ๋อ
<laughs> ปลาดุกนาก็ได้
ถามไม่บ่ขนาดไหน
ไม่ เจ้าขนาดไหนไม่
ก็ตามตัวปลานั่นล่ะ
3 ตัวปลา
ไม่เบอร์12
เออ เบอร์12
อบโอ่งนี่มันดีจังไหนแม่ตู้ รสชาติมันแตกต่างกับเฮาย่างขี้เถ้า หรือว่าปิ้งไฟเตาห้างบ่
มันสุก มันสุก มันสุกทั่วโตสุกเบิด
อืม
สุก กรอบนอกนุ่มใน
นี่ครับ
เอ้ยเออ นั่นละ นั่นละ
เฮาต้องเอาอันปลาลงก่อนแม่นบ่พ่อตู้
แม่นจังเอาอั่นเตาลงมันจังมาฮ้อนมือ
อ๋อ
บ่ได้ไปตัดออกนี่ไปตัดออกซะก่อน
บ่มันออกมาจั่งซี้ก็ได้คือเก่า
เออมันเวลาเฮากลับ
นี่ บ่เป็นหยังกลับได้เราก็ออกมา
เอา เออ
มันโยกได้อยู่
บ่เกิน15นาทีเด้อ25นาทีบ่ผิด25นาทีมันจะสุก
มันสิสุกกันบ่
ถ่านถ้ามันกล้ามันจะสุกไว ถ้าถ่านมันดีนะ ถ้าถ่านบ่ดีก็อีกโดน แล้วก็ อยู่ที่ถ่านเฮา การอบนี่เฮ็ดให้ปลาสุกทั่วถึง บ่ต้องเสียเวลาในการมานั่งเฝ้าถ้าไปขายตามตลาดนัดดีอย่างหนึ่ง
คือเราสามารถเฮ็ดทีละหลายๆตัวได้
แม่น40 50ตัวได้แล้วแต่โอ่งถ้าโอ่งใหญ่ก็ได้หลาย
โอ่งแดงเฮ็ดได้บ่พ่อตู้
โอ้มันกลับยาก
มันกลับยาก
มันยกยาก
อ๋อ
โอ่งมังกรเฮานี่ล่ะขนาด
โอ่งมังกร
เอาแล้วแต่เฮาสะดวกขนาดใดก็เอาขนาดนั้น หักไม้ออกมันยาวเกินไปมันก็ เลยปากโอ่ง อันให้ดีต้องหาฝาโอ่งเด้อมาปิด ฝาโอ่ง
อันนี้ปลาดุกน้อยปลาดุกนา
อันนี้ปลาดุกหน้า
เอาตัวใหญ่ก็ได้
ตามไส้หั่นละ คันอบขายกับไส้4 ตัวโล
3 ตัวโล
3 ตัวโล4 ตัวโล คันไปขายตามตลาดนัดดีโพดบ่ต้องมาเสียเวลาควนกับบ่มี คันเฮาย่างธรรมดาควนมันสิหลายปลาดุกมันน้ำมันมันหลาย เอาละรอนี่ล่ะ
ประตูแนะนำตัวแน่ขายอยู่ไสก็ปกติ
ขายอยู่ชลบุรี
เอาเดี๋ยว
ไม่นี่ก็พอละ
อ่ะ นี่ไทยไทยไหม เดี๋ยวเตาลงเนี่ยไทยเพิ่น
ลงเลย เอาวิธีเอาเตาลง
แต่ทานมันกลางก่อนก็ได้ทานกระสานแล้วค่อยปิดโอ่ง
ทานให้มันกาเท่าไรแห่งดี เฮาเอาลงแต่ว่าบางที่มันร้อนเฮาก็เอาลงก่อนก็ได้
น้าตาคอคือว่ามีล่ะลวดมีบ่
เออ
ลวดมีบ่เอาลวดมาหาลวดมา เดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อนอันนี้ลงก่อนเนาะมา นี่มาพี่ทายพี่ ลมมันมาทางไหนเฮาเอาลิ้นเตาไอ้ทางลมมันพัดแล้วมันก็สิความร้อนมันจะขึ้นมาบัดนี้
ไม่นึง ไฟน้ำหมูอีกไม่นึง อีกไม่นึงจ้ะ
นั่นละ รอให้ทานมันกล้าเฮาค่อยปิดมันบ่ให้ควันมันออกเหมือนซะก่อนมันยังบ่ปลาดุกมันยังบ่มีกลิ่นควัน ตัวเอส ตามร้าน20 บาทมีขาย อันนี้ความร้อนทานมันกล้าเห็นบ่ถ้าหันนั้นมันก็สิ
คือเฮาบ่อย่าไปฟ้าวปิดฝาเนาะ
แม่น
เจ้าไม่กับปิดแล้ว
ให้ถ่านมัน
ทานมันกล้า
กล้าซะเกิน
เอาปลาดุกลงก่อนเด้อจังปิดฝา
เออ ว่าถ้ามันสิควันแม่นบ่พ่อตู้
แม่นตอนนี้มันบ่ควรล่ะทานถ้าทานไม่เนื้อดีบ่มีควัน ปลอดภัยบ่มีควันไร้ควัน ปิดไปก่อน พอดีเป๊ะเลยตะขอเฮา กอมองที่มันคิดว่าติดเนื้อมันบ่โยดเด้อ มาขั้นตอนบาดนี้
เอาใส่เลย
นี่เด้อมา
ระวังห่อนแล้วมือเจ้าน่ะ อย่าให้มันสะทานน่ะเสียดาย
โอ่งมันหน่อยไปน้อยนึง โอ่งมันน้อย
ตอนกะกลาง
อันนี้ปิดฝาติ
ปิดเลยปิดเลยทานกาแล้ว
แม่น ปิดเลยปิดเลย
รอจักนาทีพ่อตู้
ประมาณ25
25พุ่นละ25 30
25 นาที